ร้องไห้หนัก น้ำตาลชลิตาถึงกับหลั่งน้ำตากลางไลฟ์สดพร้อมคำพูดซึ้งถึงหลังแอนโทเนียโพซิล คว้ารองหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่จัดขึ้นณ ประเทศเอลซัลวาดอร์โดยปีนี้เชนนิส ปาลาซิออส สาวงามจากประเทศนิการากัวสร้างประวัติศาสตร์ สามารถคว้าตำแหน่งและมงกุฎมิสยูนิเวิร์สไปครองได้สำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นคนแรกของประเทศ ท่ามกลางความยินดีของเหล่าบรรดาแฟนนางงามทั่วโลก ขณะที่ตัวแทนสาวงามจากไทยอย่างแอนโทเนียโพซิลก็สามารถทำลายประวัติศาสตร์สามารถผ่านเข้ารอบสาม คนสุดท้ายในรอบ สามสิบห้า ปีและคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม มาครองท่ามกลางความเสียดาย และกำลังใจจากแฟนนางงามทั่วประเทศ น้ำตาลร้องไห้หนักหลังแอนโทเนียชวดมง เช่นเดียวกับด้านนางงามรุ่นพี่อย่าง น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล หรือ Miss Universe สองพันสิบหก ณ กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์และเธอสามารถผ่านเข้ารอบ หก คนสุดท้ายในการประกวดในปีนั้น ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้นางงามรุ่นน้องผ่านด้วยเช่นกัน ซึ่งเธอได้ออกมาไลฟ์สดและลุ้นไปพร้อมๆ กับแฟนนางงามทั่วประเทศกระทั่งวินาทีที่มีการประกาศผลว่าสาวงามจากประเทศนิการากัวมงลง ก็ทำเอาน้ำตาล ถึงกับกลั้นไว้ไม่อยู่และร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ซึ่งมีช่วงหนึ่งเธอได้พูดว่า แอนเก่งมากแล้ว อีกนิดเดียวเองยินดีกับเขาด้วย เพราะเขาทำดีจริงไม่มีสักรอบที่ทำไม่ดีเสียดายอะไม่เป็นไร เราเข้าลึกมาแกละ ร้องไห้จะหาตัวแทนแบบนี้อีกนานแค่ไหนถึงจะได้ อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าแฟนนางงามประทั่วก็ส่งกำลังใจให้ แอนโทเนียกับการต่อสู้ที่เธอทำได้เต็มที่ และยอดเยี่ยมที่สุดที่ครั้งนี้